ลุก จนไปถึงบ้าจนจินตนาการไม่ออกอยู่หลายวิดีโอมากๆ ถ้ามันมีอยู่จริงๆ หรือยังมีอยู่ เราก็คงจะหามันเจอไปแล้วแหละ ผมยังจำได้อยู่เลยว่ามันชอบมีโฆษณาหลอนออกฉายตอนที่ผมกำลังจะนอนตอนเด็กๆ ที่ทำให้ผม